ภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในวันวิสาขบูชา ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีหน่วยงานร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในเวลา 10:30 น.อาทิกลุ่มบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย บริษัทสยามคอมเพรสเซอร์อุตสาหกรรมจำกัดและบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยจำกัด และมีพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์รับพระราชทานฉันสดับปกรณ์จากวัดต่างๆอาทิวัดกระทุ่มแพ้วและวัดบางเตยจังหวัดปราจีนบุรีวัดอาสาสงครามและวัดใหม่จังหวัดสมุทรปราการสำหรับหน่วยงานร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลในเวลา 14:30 น.อาทิบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนและกลุ่มบริษัทเกษมมีพระสงฆ์สวดมาติกาสดับปกรณ์จากวัดต่างๆอาทิ วัดบวรมงคลวัดพระยาสุเรนและวัดอมรทายิการาม ในตอนเย็นเวลา 17 นาฬิกายังมีพระสงฆ์จากวัดทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆสวดมาติกาสดับปกรณ์อาทิวัดศรีธรรมโสพลวัดน้ำจันทร์และวัดหินปักใหญ่จังหวัดลพบุรีรวมทั้งวัดน้ำลาดจังหวัดกาญจนบุรีและมีหน่วยงานร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลอาทิบริษัทฮิตาชิแคปิตอลประเทศไทยจำกัดและบริษัททุ่งคาฮาร์เบอร์จำกัดมหาชน และในเวลา 19 นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระสงฆ์จากวัดประยุรวงศาวาสและวัดสุทัศน์เทพวรารามมีหน่วยงานร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลอาทิบริษัทอิซูซุมอเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลโอเปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดและสมาพันธ์รวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียว และตลอดทั้งวันมีประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แม้มีฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงเช้าและมีสภาพอากาศมืดครึ้มตลอดทั้งวัน และในวันนี้ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาและเป็นวันหยุดทำให้มีประชาชนเดินทางกันไปมากกว่าวันธรรมดาส่วนใหญ่เป็นครอบครัวและหมู่คณะรวมถึงคุณพลอยไพลินเจนเซ่นและครอบครัวประชาชนบางส่วนเมื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วจะเดินทางไปทำบุญณวัดใกล้เคียงพระบรมมหาราชวังเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย สำหรับเมื่อวานนี้มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวนกว่า 35,000 คนและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลกว่า 1,800,000 บาทซึ่งจนถึงปัจจุบันมีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพรวมแล้วกว่า 7 ล้านคนและมียอดเงินรวมกว่า 560 ล้านบาท